ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เมื่อกี้ท้อเลยอ่ะแล้วกำลังขายอย่างมันเลยเข้าใจปะได้สามสิบสองบ้านอยู่นะ
เธอ มันก็เหมือนกันไม่ต่าง ฉันตอนฉันตอนนั้นฉันกำลังรุ่ง รุ่งมาก ฉันก็ไปเหมือนกัน ทุกคนมันต้องเจอเหตุการณ์ มันคือบทเรียน
อืม ไลฟ์ปึ๊บไปเลยอ่ะดีโดนแค่วันเดียว
มันสอนอะไรรู้ไหม สอนให้เรามีสติเยอะๆ
จริง
ว่าจะมากระเลวกระลาดไม่ได้ เราต้องมีสติ
จริง ตอนตอบอิจฉาคนขาย
แค่
กำลังได้สามสิบสองบ้านเลยนะประเด็นน่ะ คือการไลฟ์ครั้งแรกอ่ะ
เดี๋ยวฉันลงไปดึง เดี๋ยวฉันไปดึง affiliate ให้หลังที่ข้างล่าง แล้วเธอก็จะมีตะกร้าของฉันขาย ของช่องนี้ด้วย
ที่นี่ใช่ไหม เออ
เออส่วนถ้าเกิดจะทำ affiliate เธอเธอจะดึงของช่องนู้นมาใส่กับช่องนี้ด้วย
เหงาเลย
เธอต้องรอฉันสอน เพราะฉันอธิบายยากเกินไป เพราะฉันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ฉันก็งูปลาปลาตั้งตนมาด้วยตัวตนตัวตัวเอง เข้าใจไหม ที่เก่งนั่นคือลูกศิษย์ ลูกศิษย์เอกของฉัน
อืม แต่เมื่อกี้ฉันดำน้ำงูปลาปลาสุดเลยอ่ะ
มันก็เหมือนฉันตอนแรกที่ฉันก็งูปลาปลา เดี๋ยวฉันจะลงไปดึงให้ รอก่อนเพราะว่ายังไม่ว่างแป๊บหนึ่งหวีผมก่อน
จี คิว ได้ใช้งานของจริงฉันปวดหัวมากไหนดูซิคนยกเลิกให้เหตุผลว่าอะไร แล้วคำพี่เก่งมากพี่เก่งบอกว่าแต่หยุดก่อน เดี๋ยวเครื่อง ดีนะโทรหาเพราะว่าพอเวลาปริ้นยาวๆอ่ะเครื่องปริ้นมันจะตะกุกตะกักค่ะน้องคิว ปัก พี่เก่งพูดปุ๊บมันหยุดปริ้นเลย มันเลิศนะ อ่ะเขาให้เหตุผลว่า อื่นๆอื่นๆอื่นๆอ๋อไม่ต้องการอีกต่อไปยี่แฮมเบอร์เกอร์มันแรงนะ
คนบอกว่าคิวลองที่ทาตาสวยฉ่ำเลย
จริงๆหนูกำลังสนุกกับการขายเลย ใครไปกดช่องตะกร้าไอคิวได้นะ ถ้าเกิดใครไปเข้าไอเขาแล้วกดหน้าโปรไฟล์ก็คือมันก็มันขึ้นใช่ไหม แต่คำสั่งซื้อไม่มีแล้วอะมันหยุดไปละ
คิวเทสจนตอนนี้พร้อมประกวดแล้ว
ขึ้นค่ะพี่ฝนพี่ฝนสวัสดีค่ะคุณฝน คิวเอามาแพ็คเองเหรอใช่ก็ตามที่ทุกคนขอร้องไงเพราะว่าพี่บุ๋มโทรมาวันนี้บอกว่าขายได้แล้ว เมื่อไหร่ยะอย่างเงี้ย
แชมพูเด็กใช้ได้ไหมหรอ มันก็น่าจะเป็นแบบสิบสามอะไรอย่างงี้ไหมแล้วค่อยใช้ไหม นี่ก็ใช้ในวันเนี้ย
คุณฝนบอกให้หนูเรียกว่าอีฝนจะได้เป็นเพื่อนกัน ฉันชอบมาก
พรุ่งนี้มีไลฟ์มามูนะคะ เอ๊ะใช่พรุ่งนี้ปะวะ
เอ้า วันที่หกสรุปวันที่หกว่างเหรอ
ไลฟ์มามูปะ
เอ้า จะรู้เหรอ
ตอนเย็นไงคิวก็ตอนเช้าไปทำผมก่อน
อ๋อใช่ ฉันจะรู้เหรอ
เราคุยกันแล้วเรื่องนั้นอะแต่ว่ามันคิวมันแน่นมากนึกออกปะมันก็ต้องอัดอะ
อืม สองทุ่ม แต่ไลฟ์ดีเซ่เนี่ยยังไม่รู้นะคะอาจจะมีการเลื่อนวัน หิวว่ากินยาก่อน พรุ่งนี้วันที่หกพรุ่งนี้สองทุ่มแล้วพี่ฝนมาบ้านเหรอหรือไปบ้านพี่ฝน
อ่ะเดี๋ยวไปดึง คิวมาไง คิวไม่มาเหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
คิวมาบ้านฉันไง
พรุ่งนี้เราควรเตรียมตัวไปวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดมัน
ต้องทำงาน
วันที่เจ็ดมันตื่นเช้าสะบัด แล้วพี่บุ๋มใช้ร่างกายสะบัด
ก็จะได้กลับบ้านเร็วๆนี่
อยากได้ที่ทาตา
นี่น่าฉันไม่ดีเลยตอนเนี้ยฉันฉันว่าฉันต้องหยุดงานก่อน
ทำแอฟพี่ทำ affiliate ยังไงอะพูด
แต่ฉัน
เดี๋ยวดึงมาตะกร้านี้
โอ๊ยมันยากไปหมายบายไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นเป็นบ้าหรอ
เออเมื่อกี้น่าถามพี่เก่ง
เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำให้หรือไปหาคนที่เก่งกว่าสอนได้ตอนเพราะว่าฉันอธิบายไม่ได้พี่เก่งทำไม่เป็นค่ะทุกวันนี้ทำค่ะ
อ้าวเหรอ
affiliate ให้แค่ตาของฉันค่ะฉัน แค่ดึงชื่อค่ะเพราะว่าฉันมีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ คิวขับไปบ้านกอบอจบ
อย่า ไม่มาไม่ต้องมาค่ะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอกพลังลบ
ใส่ชุดนอนขนาดนี้แล้วค่ะ
จริงๆพี่บุ๋มเหมือนจะพร้อมนอนแล้วไง ติ๊กตอกพลังลบใส่ไอคิวมากมาแบนไอคิวหนึ่งวันกำลังคึกๆเลยไอคิวท้อเลย
เอา อันที่มันเปิดเปิดเครื่องไว้โน้อีกอันหนึ่งไว้ค่อยทำเดี๋ยวเอาดึงไว้เล่นๆก่อนแล้วกัน
เอออ่ะ กอบอเซรั่มช่วยเรื่องสิวไหมคะ
ด้วยค่ะ
อุ๊ยวันนี้เธอวันนี้เธอแต่งตัวอาบน้ำนอนไวมาก
เฮ้ย
ฉันคิดว่าเธอกำลัง
เอาว่าฉันไม่ชวน
อ๋อพี่บุ๋มก็ขึ้นไลฟ์ตัวเองเหมือนกันถูกไหม
ใช่
อ๋อเหรอสวัสดีฝั่งพี่บุ๋มด้วยนะ อ๋อตตอนตอนนี้เราเป็น
ฉันก็
feel แบบ battle กันถูกไหม
ใช่
ฝั่งพี่บุ๋มฝากติดตามช่องสำรองไอคิวด้วยนะ โดนแบนไปแล้วหนึ่งวัน ว้ายล่ะ ฉันโดนแบนแล้วเก้าร้อยห้าสิบแปดคนละ ฉันโดนแบนแล้วฉันคิด
อันน่ะอันเนี้ยมัน
มาขาย
แต่ว่า แต่ว่ามันอธิบายแล้วมันหลายขั้นตอนนึกออกปะ
มาขายของวันแรกก็คิดเลย ไม่สนุกแล้วอะตอนแรกสนุกอยู่เลยอะ พลังลบพลังลบ
คิดไปเอง
เมอรีน่าเหลือเก้าสิบเอ็ดได้ยังไงอ่ะ ใครกดไปอ่ะหนูใส่เมอรีน่าเล็กไปร้อยหนึ่งนะมาช่วยหนูกดได้ ขายเท่าขายเท่าตัวแทนคนอื่นเลยนะไม่มีการขายตัดราคา
ชื่อมันชื่ออะไรอ่ะชีคิวไม่เห็นมา
ชีคิวภาษาไทยถ้าถ้าเป็น ad ถ้าเป็น ad เป็น ชี คิว Shop สู้ใหม่น้องคิวพรุ่งนี้หนูไลฟ์ใหม่ได้ตอน
ได้วะ
ตอนทุ่มยี่สิบสี่ ทำ affiliate คุณฝนน่าจะทำได้ affiliate
ไม่ขึ้นอ่ะ ฉันก็เป็นเพื่อน
อยาก
ปีใหม่ก่อน
อยากขายอีกอะทำ affiliate ทำไง
เวลาบอกให้ขายตั้งนานพอถึงเวลาอยู่ดีก็อยากจะโลภมีไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่โลต้องผู้ติดตามครบหนึ่งพันค่ะ
ดู
ถึงจะทำ affiliate ได้เหรอ ของหนูถึงหนึ่งพันยัง พันแล้ววิขอบคุณทุกคนนะ
ทันดิมันไลฟ์ได้หรอเนี้ย
ไม่ก็หนูผูกกับ TikTok Shop แล้วไง ตอนแรกหนูจะเอาแอคนี้มาเป็น TikTok Shop แล้วดึงไปตะกร้าช่องหลักเพราะว่าที่เขาแนะนำมาว่า
ไม่เจอ
ไม่ควร แต่หนูทำ affiliate ไม่เป็นหนูก็เลยเอาใช้ช่องหลักอะแหละ
ไม่เจอว่ะ
ชี คิว Shop อะเหรอมันเพิ่งถึง หนึ่งพัน เมื่อกี้ไงที่ผม refresh ดิ
รีสองรอบละ ออก
คือ TikTok TikTok Thailand บอกไอคิวว่า ไม่ควร account ขายของกับ account shop แบบไม่ควร account เดียวไอคิวก็เลยเปิดช่องนี้ขึ้นมาแต่ทำ affiliate ไม่เป็นปวดหัวแล้วอยากขายของแล้วก็เลย นั่นแหละแอคเดียวกันไปเลยเพราะว่าเวลาเราหักตะกร้าโดนหักคะแนนอ่ะมันจะรวมกับแอคหลักเหมือนที่พี่บุ๋มโดนแก้มบุ๋ม นั่นแหละมันพอตะกร้าโดนมันก็พ่วงกับแอคหลักเรามันก็เลยปิวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแยกกันเพราะ
ให้ หาได้เฉพาะผู้ที่เข้าร่วม TikTok Shop และโปรแกรมพันธมิตรเท่านั้น อันนี้ TikTok Shop เปล่า TikTok Shop เปล่าช่องเนี้ย
มีสิไม่งั้นหนูจะไลฟ์ได้ไงตอนหนูขึ้นไลฟ์มีแค่หกร้อยคนเอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่มี TikTok Shop หรือเปล่ามีตะกร้าไหมหน้าไลฟ์อ่ะไลฟ์ได้แต่
มีมีคำว่าร้านค้านี่ไง อ๋อให้หนูกดคำว่าเริ่มเลยอ่ะหนูกดเริ่มเลยละ
ฉันก็ไม่ได้เก่งว่ะ
ใช่ค่ะฝนโดนปิดกั้นเพราะคงคนรีวิวเชิงลบเยอะตอนส่งของช้าเอา เชิงลบปุ๊บโดนปิดกั้นเหมือนกันหรอ
นี่ก็โดน
พี่ผมโดนเรื่องอะไร
โดนรีวิวเชิงลบมีเหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อ่าน เป็นคนแบบรับพลังลบไม่ได้ ไม่มีตะ
จริง แป๊บหนึ่งสิไอคิว search เขาว่าอะไรแก้มบุ๋ม Live channel หรอ ชุดสินค้าไลฟ์จ้างชุดสินค้า มันก็ต้องมีเดี๋ยวละฉันก็ต้องโดนแหละมันก็ต้องต้องมีคนที่พึงพอใจแล้วก็ไม่มีคนที่พึงพอใจเป็นเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่อง มามากมายมัน
มาก
มีอยู่แล้วความพอใจอ่ะ
ไม่สามารถสร้างต่อนี้เนื่องจากกำลังไลฟ์และไม่สามารถออกจากได้
ที่หลังเราเขียนไหมรีวิวเชิงลบมันเป็นกรรมนะคะ ทำไปได้แล้วดึงได้แล้ว การที่เรารีวิวใน TikTok Shop เชิงลบมันเป็นกรรมนะคะ ไม่กรรมทางตรงก็เป็นกรรมทางอ้อม
มันสร้างพลังลบให้กับคนบนโลกนะคะมันบาป มันบาปนะต้องใส่แอดนะเนี่ย เออ
ฉันดึงละ
อ่ะเหรอเดี๋ยวหนูเอาเครื่องนี้กดแล้ว
ขึ้น
ทำไมเป็นคนตลกอ่ะ
มันเป็นกรรมนะคะ เราควรสร้างกรรมในการแบบทำอย่างอื่นไม่ใช่สร้างกรรมกับเพื่อนมนุษย์แบบนี้
มันโดนแบนอ่ะ จดจำฉันมา มาแบนอะไรกันนักกันหนา มันจะอะไรกันนักกันหนา
เนี่ยฉันโดนรีวิวเชิงลบสามอันไหนดูซิ
มันมันมีเขียนอยู่ในช่องรีวิวเชิงลบไปหรอ
มันขึ้นบอก
มันอยู่ตรงไหน มันมีตรงไหนว่ารีวิวเชิงลบอ่ะฉันโดนฉันต้องมีคนเกลียดเยอะแน่เลย
เอ้าเพราะรีวิวเซรั่มฉันเป็นแบบ สองดาว โมเรน่า ยี่สิบกรัม หนึ่งดาว
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มีเหตุผล
มัน
บล็อก
บล็อก บล็อก
บล็อก
ไม่บอกไม่ยอมให้เหตุผลด้วยเออก็ว่ามาสิบล็อก
จริงๆอ่ะถ้าจะรีวิวเชิงลบอ่ะแล้วอนุญาตจริงๆอ่ะเขาควรจะอะไรรู้ป่ะ เขาควรจะ
บอกเหตุผล
ให้เขียนเหตุผล
ใช่
นึกออกไหม แต่ว่ามันมันมันเป็นส่วนน้อยอะนะ ศูนย์จุด เมื่อเทียบรีวิวหนึ่งจุดสี่ สี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่เยอะป่ะวะ
นี่ไงตะกร้ามาแล้ว อนุญาตให้สิทธิ์แล้วดึง affiliate ทำไงถ้าได้คะแนนดาวต่ำก็โดนปิดกั้นค่ะอุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
ไม่ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะมีปุ่ม
ฉัน
refresh อะไรแล้วก็คือสมมติสมสมมติว่าปกติเราจะเห็นคลิปซ้ำๆใช่ป่ะต่อไปมันจะไม่เห็นคลิปซ้ำๆแหละมันก็คือ refresh มันก็จะเปลี่ยนแบบเหมือนให้เห็นแบบมากขึ้นอะไรเงี้ย
นี่ไงคำเชิญโดยตรงแก้มบุ๋มไลฟ์ channel มาละ ทำยังไงอ่ะ เนียนรองพื้นเนียนรองพื้นเนียนได้ตั้งยี่สิบเก้าบาท ต้องสร้างบัญชีนายหน้าก่อนอ๋ออ่ะป้อนชื่อเล่นของคุณ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ยังไม่มี affiliate พรพัทรยุทธ ตรวจสอบตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อตรงกับชื่อในบัญชีรับเงินของคุณแน่สิ
เฮ้ยถ้าฉันถ้าฉันส่งไปอย่างนั้นจริงๆอ่ะว่าถ้าฉันทำทำ
อ้าว
ทำ
พี่บุ๋มกดใหม่ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าฉันทำทำกระดาษอะบอกว่า รีวิวเชิงลบเป็นบาปนะคะ
รีวิวเชิงลบเป็นบาปนะคะ
มาบอก มาบอกหน้าไลฟ์ก็ได้ อย่าไปรีวิวเลยมันบาป มันแก้ไขยากอะนึกออกไหมอะ
อ๋อนี่ไงมาแล้วอยู่ในซีคิวแล้ว เฮ้ยท้อว่ะ
รู้ไหมว่าตอนนี้พี่พีทำอะไร run
วิ่งเหรอ
วิ่ง ฉันไปตึกของเล่นฉันไม่ได้อะไรเลยฉันได้นกได้แมวมาหนึ่งตัว
รีวิวเชิงลบ ขอให้ชีวิตเจอแต่เรื่องลบๆจบ
ไม่เอา
หรอถ้ารีวิวโดนลบเยอะๆโดนปิดกั้นด้วยหรอ
คิวมันต้องเอาหรอกค่ะเพราะว่ามีคนที่โดนหนักกว่ามันค่ะคือคนนี้ค่ะ
นั้นเราไม่ นั้น นั้นเราก็ควรแยก TikTok Shop จริงๆแหละแบบกับ account ที่เราเล่นน่ะ
เห็นเม้นไหมถามนานแล้วว่าทาลิปอะไร คุณคือคนที่ไปรีวิวเชิงลบหรือเปล่า
การตลาดกับพันธมิตร
ลิปไอ้นี่ลิปมันเกาหลี
นี่ไง TikTok Shop Affiliate
ชื่ออะไร ไม่รู้อ่านออกยากอะแป๊บนึงไปดู หืม
TikTok Affiliate นี่ไง
ที่ช้าส่งของเร็วนี่ส่งของเร็วมากคนแพ็คสองคนบางวันสามคนแต่ว่า ยืนยันเลยว่าเป็นร้านที่ ถ้าของมีคือส่งเร็วมาก ปาก
มีคนบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่พี่ อุ๊ยเคยซื้อ
ธรรมดาไม่
เอ จี เค ในแอปส้ม
มีอะไรเลย
เอาพี่บุ๋มกระตุกอ่ะ ถ้ามีคนสั่งแล้วยก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ